สี่เกมก็ Chicken Gun น่ะจะเป็นยังไงไปดูกันเลย <laughs> เออวันนี้ฉันตื่นเต้นมากเลยนะโอ้ยโอ้ยสี่เกมก็เลยเนี่ยทุกคนเฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะเออเพื่อที่เราจะได้โล่เงินกันสักทีหนึ่งแสนยังไงล่ะหนึ่งแสน เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมชื่อว่า Troubleshoot นะครับ with Sandbox นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเป็นเกมกอล์ฟ Chicken Gun นะครับทุกคนโอ้ยโอ้ยดูดิครับทุกคนโอ้เป็นครูบาวดี้นะครับทุกคนก็จะแบบว่าเออมีของอะไรแบบเนี้ยคล้ายๆ Chicken Gun หมดเลยนะครับทุกคนนี่ครับโอ้ยโอ้เหมือนหมดเลยอ่ะ โอ้นึกน่าจะเป็นแบบว่าเออระบบเดียวกันหมดเลยนะครับทุกคนหรือว่าผู้สร้างเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันเนี้ยเออแต่คนละคนกันนะครับทุกคน โอ้ Chicken Gun Chicken Gun อุ้ยโอ้ยโอ้ยแบบเดียวกันเลยอ่ะโอ้เป็นอาจารย์บาวดี้ด้วยเออไปเลยดีกว่าเออเราจะไปเกรียนคนกันนะครับทุกคนเฮ้ยเอาไปฆ่าทีมสีแดงดีกว่าอุ้ยทีมสีฟ้าฆ่าได้ตั้งหกตัวเลยนะครับทุกคนโอ้ยทีมผมก็ตึงแล้วเออเปิดมาก็ตึงแล้วโอ้นี่นะครับเราก็เป็นครูบาวดี้ที่มีแบบว่าพลังแบบซุปเปอร์แมนนะครับทุกคนสามารถบินได้ด้วย โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้กูบินแล้วกูบินแล้วโอ้ยมี อาร์ พี จี เอ้ยไม่ใช่บาซูก้าโอ้ตายตายตายบาซูก้าเอ้ยนี่โอ้ยิงเข้าไปเลย โอ้แหลกแหลก โอ้แหลกเลยแหลกแบบนี้เลยชอบชอบนี่โอ้ยเป็นต้นมะพร้าวด้วยต้นมะพร้าวอุ้ยเละเละเละเลยอุ้ยมันมากเลยมันมากเลยอุ้ยอุ้ยมันกว่า Chicken Gun อีกอะโอ้โหเกมหลักยังไม่ค่อยมันเท่านี้เลยเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอ้ยยิงเลยโอเคจะไปไหนเอ้ยเอาอย่าจับผมเลยนะพี่ เออจะจับแกเออ เออเออไปดีกว่าไปดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยบาวดี้ถือมีดไอ้บาวดี้ถือมีด เสื้อส้มด้วยอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยผู้หญิงผู้หญิงโอ้ยผู้หญิงถือปืนโอ้ยมาจีนกันเดี๋ยวมาจีนกลางอย่างนี้ตีตีตีเกี้ยนตีเออจะมาสู้มามาจัดครูบอดี้ได้ไงมาทีมครูบอดี้แข็งแกร่งมากอันนี้หลบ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 อืมไอ้ตีตีตีโอ้โอ้โอ้ไฮแดโอ้โอ้ไฮโอ้ โอ้ไปไหนไปไหน หลบเลยอย่านะอย่ายิงนะ เออตายตายตายเอ้ย โอ้โห ไปไหนไปไหนไปไหนไปไปไปยิงรถเลยยิงรถระเบิดเลย อากาศร้อนๆเนี่ยช่วงนี้เฮ้ยแล้วมันจะระเบิดไปวันนี้อุ้ยอุ้ยมันมาแล้วอุ้ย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 มันเดินชมจันทร์เดินชมจันทร์เอ๊เดินชมจันทร์เลยมาสู้กันเลยมาอันนี้ อุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้แอบตุยหลังมันแหละเออมันไปไหนวะเนี่ยอาจารย์บาวดี้ไปไหน มองไม่เห็นสินะมองไม่เห็นสินะอาจจะหนีไปไหนหนีไปไหนเอ๊ะตีเออนะอย่านะ โอ้นอนตายคู่เลย โอ้เบื่อแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ต่อไป
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Memes War นั่นเองนะครับทุกคนเฮ้ยก็จะเป็นเกมแบบว่าเฮ้ยคล้ายๆ Chicken Gun อีกแล้วเอาเป็นผู้สร้าง Chicken Gun นั่นแหละครับทุกคนไม่คล้ายหรอกเหมือนเลยนะครับทุกคนเฮ้ยเอ้นะครับโอ้นี่ครับก็เป็นคนที่ human อะไรแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โหมีหลายตัวเหลือเกินนะโอ้แล้วแต่ละตัวนี่แบบกูนึกว่า Deadpool นะครับโอ้ยมีหลายตัวมากอุ้ยเหมาะกับเกมที่ชื่อว่ามีมมากเลยเนี่ยโอ้ย skeleton skeleton เลยเฮ้ยเออโคกระดูกเลยโคกระดูกเลยไม่ใช่โคกระโหลกด้วยอาจจะบอมบอมสปอนบอมนะครับโอ้ยไอ้กบหน้ายีเลยกบหน้ายีโอ้ โอ้หน้ามีมนะครับอันนี้ก็จะเป็น Meme War นะเออก็สมกับเป็นชื่อมีมดีนะครับทุกคนโอ้นี่จากผู้สร้าง Chicken Gun เนี่ยโอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไหนก็มีมุมแปลกๆแบบนี้เหมือนกันนะเฮ้ยอันนี้ Dream นะครับ Dream นะครับที่เล่น Minecraft แบบ speedrun เก่งนะครับเออแล้วก็มีแบบหน้านอนน้อยหน่อยเฮ้ยเอ้ยโคตรฮาเลยนะครับเออนี่มี Country Human แล้วก็แมวน้อยนะครับเออนะครับแล้วผมจะใส่ตัวไหนดีเนี่ยอ่ะอิตาลีแล้วกันนะครับผมชอบอิตาลีนะอันนี้ เออผมเลือกอิตาลีมาแล้วเออตายตายดีดีอะไรอิตาลีเลยสวยไหมล่ะเฮ้ยเออดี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 เอาขนมปังฟาดมันเลยได้ไหมอ่ะขนมปังอิตาลีขนมปังฝรั่งเศสนะตีมันเลยแข็งแข็งด้วยเอออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในอิตาลีแล้วจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนอย่าดีดิอย่าดีอย่าดีดิอย่าดีเออไอตัวนี้ก็ได้ มันหมดเวลาพอดีไม่กิน แต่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  เฮ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอย่าไล่ยิงดิอย่าไล่ยิงดิขี้โกงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไล่ยิงเอาเออมาแล้วบ้า โอ้ย โอ้ไม่มีเสียงตายด้วยโอ้มีหมาด้วยเฮ้ยหมาพันปลักโอ้โอ้หมาพันปลักนะไม่ใช่พันปลักโอ้โอ้มาแล้วโอ้ยหมาหมาหมามาดิแล้วเฮ้ยอย่าฆ่าหมากูด้วยอย่าฆ่าหมากูด้วยเฮ้ยหมากูเพิ่งเลี้ยงด้วยเฮ้ยหมาหมามาดิไม่ หมากูตายแล้วประเทศอะไรวะเนี่ย
ต่อไป
อะไรวะเนี่ยโอ้หมาอันนี้เขาเรียกว่าปักวอลนะครับทุกคน โอ้ my god โอ้นี่กูเล่นเกมอะไรอยู่วะเนี่ยเอานี่ก็จากผู้สร้างเกม Chicken Gun เหมือนเลยนะครับทุกคนครับเออหลังจากที่ว่าผมเดินหมาหมาผมถูกเออเออถูกไอ้พวกนั้นเออตุ๋ยไปนะครับทุกคนผมก็เลยต้องมาเล่นแบบว่าแบบนี้นะครับเออเอ้ยไม่ต้องปอกอ่ะทำไมกูเป็นแมววะเนี่ยกูไม่ได้อยากเป็นแมวเลยอ่ะโอ้โอ้ my god โอ้ my god ชาโรแอมนี่นายทำแบบ เอาหมามายิงกับแมว Tom and Jerry ชัดๆเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ my god นี่เป็นแพตติอาวุธชัดๆเลยอ่ะโอ้ my god คิดได้ไงวะเนี่ยโอ้ยกับเป็นคนสร้างเกมนี้ก็ชาโรแอปไงอ่ะเฮ้ยเออความคิดแบบนี้ความคิดบ้าๆชั่วๆแบบนี้มีแต่ชาโรแอปเท่านั้นอันนี้จริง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 อันนี้นี่นี่เออมาไหนวะ ตายตายตาย แฟติกกัตริงกัตริงกัตริงเกมกัตริงแพ้
ต่อไป
ทุกคนอาจจะไม่รู้จักเพโรแมนนะครับทุกคนแต่ผมรู้จักนะครับทุกคนมันคือแบบว่าเฮ้ยยุคก่อนภัยสังคมอีกอ่ะเฮ้ยเออมันคือตำนานของภัยสังคมเลยเออเพราะว่าไอ้เพโรแมนเนี่ยมันเออมันสื่อถึงเออแบบนั้นแหละนะครับทุกคนเออมันเป็นมีมนะครับทุกคนนะครับเกี่ยวกับอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยเออมันโบราณมากเลยโอ้โอ้ขึ้นโบราณเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย Chicken Gun อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเป็นผู้หญิงในเกมนี้ด้วยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้ใครเป็นคนปั้นโมเดลเธอกันเลยเอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเลยโอ้โอ้ my god โอ้ยขยับได้ด้วย เฮ้ยใครเป็นคนสร้างวะเนี่ยยิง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 อ่ะตายตายตายโอ้โห โอ้มีเอฟเฟกต์การตายที่แบบโอ้ยโคตรสมจริงเลยเฮ้ยเฮ้ยตกแบบโอ้โห ดูว่ากูจะตาย โอ้บินลอยเข้ามาได้โอ้ยนี่ใครอ่ะอุ้ยโอ้ยนี่ผู้หญิงอนิเมะเหรอเนี่ยโอ้ยนึกว่าน้องวาดซะอีกอ่ะน้องวาดทีวีปะเนี่ยยิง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  โอ้ยกูโดนยิงเลยไอ้กูโดนยิง โอ้โหน้องวาดถือบาซูก้าแล้วไอ้น้องโอ้ my god กูไม่อยากเชื่อเลยอะไรวะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะมีเกมเก่าๆแบบนี้อยู่นะครับอันนี้ก็ถือ True Broad Tree นะครับทุกคนโอ้ my god ยิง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  สำหรับใครที่หมั่นไส้ waifu ของคุณคุณก็สามารถมาระบายที่เกมนี้ได้นะครับทุกคน เออมันก็ดุกเดียนะนี่นี่ขับรถเลยนี่โอ้กระบะซิ่งของพี่ไอ้น้องนี่ คันนี้บอกเลยเพื่อนี่มันรุ่นสร้างตัว ไอ้จอน อุ้ย waifu ของคุณเริ่มโมโหแล้วครับตอนนี้ waifu ของคุณเริ่มโมโหแล้วเอ้ยอย่าเป็นยาเดเรพี่บอกแล้วเอ้ยพี่ชนเลยโอ้ยเดี๋ยวเราดูแต่นี้ เอาหายไปแล้วเฮ้ยไปเดี๋ยวหายไปแล้ว กูเริ่มหลอนเลยกูเริ่มหลอนเลยกูขับรถแล้วนี่เลยแบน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 นี่กูดิฟเลยโอ้โหมีรอยกันเดียวไอ้มาแล้วจะเอาคืนอย่างนั้นด้วยไอ้น้องนี่นี่นี่ยิงยิงยิงว่ายิงไม่ได้อย่างนี้ต้องใช้ปืนแล้วเออยิงมาเลยยิงมาเลยเฮ้ยเออยังไงแกก็เออมันสามารถฆ่าฉันได้อยู่แล้วเออแต่ใดที่แกไม่ชนฉันอันเนี้ยเออเออชนมาเลยชนมาดีชนมาดีชนมาดี เออไม่กล้าเจอดี โอ้ยไม่ท้าเรามันจะไทยรถด้วยโอ้ยมันเอาคืนแล้วเฮ้ยวางระเบิดแล้วแล้ว โอ้ยยังไม่ได้ตั้งชื่อด้วยโอ้ตายชื่อไปเย่โอ้ย god เฮ้ยมันถือปืนอยู่ในรถแล้วมันขับรถได้ไงวะเนี่ย โอ้หลักฟิสิกส์เลยกันโอ้ยโอ้ my god ยิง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 โอ้ โอ้ my god ถือปืนแล้วขับ ขับรถได้ด้วย อะไรวะเนี่ยอย่างนี้ต้องแก้เกม อะไรก่อนนะเออเจ้าได้ตายไปแล้ว
お前はもう死んでいる。
โดนไปโดนไป เออเออตาย โอ้ my god ไอ้แล้วเกมนี้มันถูกลบออกจาก Play Store ด้วยนะก็ไม่แปลกเลยเนี่ย โอ้ my god โอ้ดีครับก็จะมีแบบว่ามังกรเนี่ยนะอุ้ยมังกรสมจริงมากอุ้ยอุ้ยชาเราออฟทำไมไม่ทำแบบนี้มั่งอ่ะอุ้ยอุ้ยมังกรอย่างเด็ดเลยครับบิเลยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเราเป็น Invisible Man ตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ยไม่มีตัวละครไม่มีตัวเราโอ้เราไร้ตัวตนอย่างนั้นเลยเนี่ยอืมเออแสดงว่าฉันก็ไร้ตัวตนมานานแล้วอย่างนั้นเหรอโอ้ยโอ้ my god ไม่เข้าใจเลยโอ้ยโอ้ยยังพูดยังเจ็บโอ้ยเอาไปดีกว่าเออโอ้เหลือฉันคนเดียวนะโอ้ไร้ตัวตนยิ่งกว่าเดิมอืมโอเคโอเคโอเคพ่นไฟดีกว่าอืมเออพ่นไฟไอ้มังกรบ้าตายเสือเออเออแกก็ต้องไร้ตัวตนเหมือนกันเออเออขอปิดคลิปเลยแล้วแก